Ford Ranger FRS ทั้ง 5 รุ่นมีความแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ หลังจากที่ผมทำโพสต์รวม Ford Ranger ที่มาพร้อมกับ Flexible Rack System ก็มีท่านผู้ชมต้องการทราบความแตกต่างของทั้ง 5 รุ่นนี้ ดังนั้นผมเลยจัดให้ตามคำขอ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตามที่ทราบกันว่า Flexible Rack System ถูกจัดเป็นอุปกรณ์ติดรถใน Ford Ranger รุ่นบน ซึ่งประกอบด้วย Ford Ranger Stormtrak Ford Ranger PHEV Stormtrak Ford Ranger Wildtrak FRS Edition Ford Ranger Wildtrak X และ Ford Ranger Platinum ซึ่งหากพูดถึงสเปคและรายละเอียดถือว่ามีความแตกต่างกันพอสมควร โดยผมจะแยกความแตกต่างออกเป็น 5 กลุ่มดังนี้ 1. ไฟหน้าและไฟท้ายเต็มระบบ จะมีเฉพาะใน 3 รุ่น นั่นคือ Ford Ranger Stormtrak Ford Ranger Wildtrak X และ Ford Ranger Platinum ส่วน Ford Ranger PHEV Stormtrak จะได้ไฟท้าย LED มาตรฐาน ในขณะที่ Ford Ranger Wildtrak FRS Edition จะได้ทั้งไฟหน้าและไฟท้าย LED มาตรฐาน 2. ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ถึงแม้ว่าทั้ง 5 รุ่นจะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อก็จริง แต่จะมีเฉพาะ Ford Ranger Stormtrak เท่านั้นที่เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time นั่นหมายถึงไม่มี 4A นั่นเองครับ 3. ขุมพลังเครื่องยนต์ Ford Ranger ทั้ง 5 รุ่นนี้มีเครื่องยนต์ทั้งหมด 2 ประเภท นั่นคือเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งประกอบด้วย Ford Ranger Stormtrak Ford Ranger Wildtrak FRS Edition และ Ford Ranger Wildtrak X ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร Bi-Turbo รวมไปถึง Ford Ranger Platinum ที่ใช้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 Turbo Diesel กับอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซินร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งมีเพียง Ford Ranger PHEV Stormtrak เท่านั้น ซึ่งใช้เครื่องยนต์ 2.3 ลิตร EcoBoost แบบ 4 สูบ ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ให้กำลังสูงสุด 207 กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุดที่ 697 นิวตันเมตร 4. ระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบออฟโรดสำหรับทั้ง 5 รุ่นนี้จะมีเพียง Ford Ranger Wildtrak X เท่านั้นที่มี Drive Mode 7 รูปแบบ โดยเพิ่มโหมดไต่หินเข้าไป ร่วมกับระบบ Trail Turn Assist 5. ระบบความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Ford Ranger ทั้ง 5 รุ่นที่กล่าวมา มีระบบความปลอดภัยขั้นสูง และความสะดวกสบายที่เหมือนกันเป็นพื้นฐาน หากแต่จะมี Ford Ranger PHEV Stormtrak Ford Ranger Wildtrak X และ Ford Ranger Platinum ที่จะมาพร้อมกับระบบ Traffic Sign Recognition หรือที่เรียกกันว่าระบบอ่านป้ายสัญญาณจราจรครับ และนี่ก็คือความแตกต่างขั้นพื้นฐานของ Ford Ranger ที่มาพร้อมกับ FRS ซึ่งผมได้นำเสนอในคลิปนี้ และผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านนี้ที่คอมเมนต์มีส่วนร่วม อันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ